สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานประกอบพิธีถวายราชสดุดีเดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณปุณธนิตาค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานประกอบพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกสวนลุมพินี เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนดให้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติตามประเพณีที่ปฏิบัติลูกเสือเนตรนารีและบุคลากรทางการลูกเสือได้ร่วมกันแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยด้วยการประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดีและแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีออกบำเพ็ญประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆทั่วราชอาณาจักรเพื่อถวายเป็นราชสักการะและแสดงออกถึงเกียรติของลูกเสือสำหรับพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีลูกเสือเนตรนารีและบุคลากรทางการลูกเสือ
พระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ในวันนี้
ร่วมในพิธีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยคน
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงกิจการลูกเสือเป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีด้วยระบบอย่างมีคุณค่าคือสร้างเยาวชนให้มีระเบียบวินัยรู้จักเสียสละรู้จักพึ่งตนเองบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมและช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ เป็นการวางรากฐานอนาคตให้เกิดความแข็งแกร่งมั่นคง เป็นเกราะกำบังในการเผชิญปัญหาและอุปสรรค หากเยาวชนปฏิบัติตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสืออย่างเคร่งครัด เปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจให้มุ่งมั่นต่อการทำความดี ด้วยหลักคุณธรรม จริยธรรม สร้างความสมานฉันท์และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ในนามของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนกิจการลูกเสือด้วยความยินดี ในโอกาสที่ได้มาพร้อมกันต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ พระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย จึงให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือทั้งหลาย จงพร้อมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพวกเรา ขอให้ทุกคนจงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชประสงค์เห็นคนในชาติบ้านเมือง มีความสามัคคี มีวินัย ถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วนจะได้ทบทวนและเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากิจการลูกเสือ ไม่ว่าลูกเสือในระบบโรงเรียน นอกระบบโรงเรียน จงพร้อมใจกัน ประสานสัมพันธ์ พัฒนาหล่อหลอมเด็ก ประชาชนเยาวชน ให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งเชื่อมั่นว่าหากเด็กเยาวชนและประชาชนมีคุณภาพและเข้มแข็ง สถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ จะมีความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะยึดมั่นในกตัญญูเวทิตาธรรม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือและประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน